จุดประสงค์เนี่ยไม่ใช่ไปเปลี่ยนใจคนที่เชื่ออยู่แล้ว เพราะว่าคนเหล่านี้ ต่อให้เอาข้อมูลอะไรมาอธิบาย ก็จะมีการปฏิเสธหลักฐานโต้แย้งทฤษฎีของตัวเองอยู่เช่นเดิมนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง Contrail กับ Chemtrail นะเขาบอก Chemtrail เนี่ยที่บอกว่าเป็นเมฆหางเครื่องบินเนี่ย มันคือสารพิษก่อโรค ที่เห็นว่าเป็นเหมือนควันออกมาจากหางเครื่องบินบนท้องฟ้าแล้วดูดีกว่าบางคนอาจจะเอ๊ะไม่ได้เห็นมานานแล้วนึกไม่ออกเป็นอย่างไรเป็นแบบนี้ฮะนี่นะฮะคือถ้าเมืองไทยเนี่ยตอนเด็กจำได้นะถ้าใครบ้านอยู่ใกล้สนามบินก็จะอาจจะเห็นบ่อยนะจะมีเป็นเส้นๆนะแต่ตอนที่ผมไปใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือมันต่างมากเลยนะฮะ คือมันไม่ได้มีเส้นเดียวบางทีเนี่ยโอ้โหมันอย่างเงี้ยฮะเหมือนมีคนเอาสเปรย์ไปฉีดบนท้องฟ้าคือเยอะไปหมดเลยนะครับเป็นแบบเนี้ยนะ คือตื่นมาเห็นอย่างนี้คือแบบคนก็อาจจะสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรนะครับต้องอธิบายก่อนว่า Contrail ที่ว่าเป็นเมฆหางเครื่องบินเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะอย่างคำว่า con เนี่ยเป็นคำย่อมาจากว่า condensation นะหรือว่าการควบแน่นนั่นเองนะครับ แล้วก็เขามีภาพถ่ายด้วยนะครับเป็นการทดสอบไปถ่ายเลยว่าไอ้เจ้าเมฆหางเครื่องบินเนี่ยระยะใกล้มันเป็นอย่างไรอันนี้เขาถ่ายออกมานะครับ เหตุผลที่มันเป็นคล้ายๆกับควันที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากอย่างที่บอกชื่อบอกก็คือการควบแน่น สิ่งที่ออกมาจากท่อไอเสียของเครื่องบินเนี่ยมันมีทั้งหยดน้ำ มีทั้งฝุ่นแล้วก็ความร้อนนะ พอออกมาเนี่ยมันไปปะทะกับอากาศเย็นที่อยู่บนบรรยากาศชั้นที่สูงมากๆคือที่เขาบินในเชิงพาณิชย์เนี่ยก็ตั้งแต่8กิโลเมตรขึ้นไปถึง12กิโลเมตรข้างบนนั้นนะอากาศติดลบหลายสิบองศาเลยนะครับ พอความร้อนฝุ่นหยดน้ำที่ออกมาจากไอเสียไปเจอความเย็น มากๆเกิดการควบแน่นจะกลายเป็นผลึกน้ำแข็งออกมานะครับที่เราเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆควันเนี่ยถ้าไปมองใกล้ๆมันคือผลึกน้ำแข็งนะแต่ในวงการเขามองว่ามันคือเมฆนะเรียกว่าเมฆหางเครื่องบินนั่นเองนะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดเมฆหางเครื่องบินหรือ Contrail เนี่ยมีด้วยกัน2อย่างคือความเย็น แล้วก็ความชื้นในชั้นบรรยากาศนั่นเองการจะเกิด Contrail ได้เนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศที่สูงตั้งแต่8กิโลเมตรขึ้นไปนะก็คือที่ ชั้นบรรยากาศที่เครื่องบินบินนั่นแหละตั้งแต่8ถึง12กิโลเมตรและความเย็นเนี่ยก็คือตั้งแต่ลบเกือบ40องศาเซลเซียส ถ้ามีองค์ประกอบ2อย่างนี้ครบนะทั้งความชื้นแล้วก็ความเย็นเนี่ยก็จะเกิด Contrail ได้ง่ายนะครับ ยิ่งความชื้นเยอะโอกาสจะได้เห็น Contrail เส้นหนาๆใหญ่ๆเนี่ยก็จะโอกาสมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ Contrail นั่นเองนะแต่อีกมุมหนึ่งนะครับคนที่มองว่ามันไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติเขาบอกว่าเนี่ย มันไม่ใช่การควบแน่นหรอกมันคือสารเคมีนะครับเป็นสิ่งที่มนุษย์จงใจสร้างขึ้นมาอย่างคนนี้นะครับดร.บิล ดีเกิลนะครับเขาอ้างว่าตัวเองเป็นเหมือนแบบ prophet นะเป็นผู้เผยแพร่วจนะนะ เขามาบอกเลยสิ่งที่ออกมาจากเมฆหางเครื่องบินเนี่ยมันเป็นสารเคมีหนึ่งในนั้นคือแบเรียมซอลหรือเกลือแบเรียมที่ใช้ในอุตสาหกรรม อันนี้มันส่งผลเสียต่อสุขภาพมากมันอันตรายต่อสุขภาพเรายิ่งกว่าสารตะกั่วถึง10,000 เท่าเขาบอกแบบนี้นะ เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่านะในงานบรรยายครั้งนั้นเขาพูดถึง Chemtrail เนี่ยว่าอย่างไรกันบ้าง
1,000 times more toxic to your nervous system than lead.
They contain mycobacteria, viruses, Pseudomonas fluorescens bacteria, human plasma. Wonder what human plasma is doing in chemtrails. And this is not by conjecture. I did a lot of research before I'd ever say this, but these chemtrails are nasty. And there's three reasons for chemtrails. The first is and I talked to my NSA buddies at Fort Carson, Peterson Air Force Base in Buckley, where I was actually their doctor taking care of the pilots flying and spraying the chemtrails. So I know it's real. If anybody says it's not real, they're full of it. Okay, because I'm a whistleblower on the inside, it's not open for discussion. And my NSA buddies told me, 95% of them told me they were up there trying to spray to reflect the sun out to stop global warming. So most of them are dumb enough to believe that garbage.
ก็ประมาณนี้นะเขาบอกเขาเป็น
Okay?
whistleblower ก็คือคนเอา
And also in the chemtrails is a lake
เรื่อง ของความลับในองค์กรออกมาเผยแพร่นะเขารู้จักคนที่เป็นนักบินก็บอกเนี่ยมีการจงใจนะเอาสารเคมีเหล่านี้พ่นออกมาเลยนะแล้วก็บอกว่า เขาอ้างก็คือแบบพยายามจะทำเรียกว่า geo engineering ก็คือพยายามจะ เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อลดโลกร้อนแต่เขาบอกไม่ใช่หรอกเนี่ยเป็นการทดลอง ทางวิทยาศาสตร์เอาสารเคมีเนี่ยใส่เข้าไปนะเขาบอกด้วยตอนต้นก็บอกว่าเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือแบเรียมซอลนะ เป็นเกลือแบเรียมที่ใช้ในอุตสาหกรรมซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าสารตะกั่วถึง10,000 เท่านี่เขาอ้างแบบนี้นี่คือหนึ่งในตัวอย่างนะครับของคนที่เผยแพร่ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับ Chemtrail นะว่ามันมีการใส่สารเคมีบางอย่างนะครับ แล้วมันปล่อยออกมาจากเครื่องบินซึ่งที่มาเนี่ยของทฤษฎีเรื่อง Chemtrail มันมีมาตั้งแต่ยุคทศวรรษที่ 90 แล้วนะมีมานานแล้ว 30 ปีแล้วนะต้นกำเนิดเนี่ยมันมาจากตอนที่มีการกล่าวหาทางกองทัพอากาศของสหรัฐว่าอยู่เบื้องหลังการควบคุมสภาพอากาศด้วยการพ่นสารเคมีจากไอพ่นจากเครื่องบิน เพื่อก่อให้เกิดเมฆหางเครื่องบินที่มีรูปร่างแตกต่างจากปกตินะก็คือถ้าเป็นแบบธรรมดาเนี่ยมันก็จะแบบเส้นเล็กๆบางๆแต่เขาบอกถ้าเป็น Chemtrail เนี่ยมันจะเส้นมันผิดปกติไปจากเดิมนะครับ คนก็เลยเชื่อนะว่ามันมีการพยายามทำสิ่งนี้อยู่นะครับจนเรื่องนี้มันเผยแพร่ไปในทั้งในสหรัฐและในต่างประเทศนะครับจุดประสงค์ทำไปทำไม Chemtrail นะที่เขาอ้างกันเนี่ยมีหลากหลายเลยครับเช่นเป็นเครื่องมือควบคุมการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ก็คือ Geoengineering นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในทฤษฎีนะยังไม่ได้ทำจริงแต่ก็เอามาใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลเท็จนะมีอะไรอีกใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ เป็นเครื่องมือควบคุมจิตใจของมนุษย์ก็มีนะฮะควบคุมประชากรโลกหรือใช้เป็นอาวุธชีวภาพหรืออาวุธเคมีนะครับ และที่สำคัญเลยเขาบอกว่าใช้เพื่อทดลองสารเคมีกับประชาชนนำไปสู่การป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจและปัญหาสุขภาพอื่นๆนะพูดถึงโรคระบบทางเดินหายใจนะก็ต้องนึกถึงอันนี้เลยนะครับโควิด -19 นะครับช่วงที่มีข่าวปลอมเกี่ยวกับโควิด -19 เยอะๆก็มีการเชื่อมโยงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กับการใช้ Chemtrail นั่นแหละนะ มีทั้งแบบว่าโควิดระบาดเพราะว่ามีการจงใจนะปล่อยเชื้อไวรัสเนี่ยมาจากเมฆหางเครื่องบินนั่นแหละหรือก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือใช้เมฆหางเครื่องบินเนี่ยปล่อยวัคซีนโควิด -19 ออกมาในชั้นบรรยากาศนะเพื่อรักษาผู้คนอันนี้มีทั้งสองแบบเลยนะครับเรียกว่า Chemtrail เนี่ยไปอยู่ในเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดหลายๆอย่างเลยนะครับเนี่ยคือที่มานะอย่างไรก็ดีถ้าถามนักวิทยาศาสตร์วงการวิทยาศาสตร์เขาต่างยืนยันกันหมดนะว่าไม่มีหลักฐานที่เชื่อได้ว่า มีการจงใจปล่อยสารเคมีออกมาจากไอพ่นของเครื่องบินแต่อย่างใดนะครับและหนึ่งในงานวิจัยที่เรียกว่าเป็นตัวที่อ้างอิงเสมอในการหักล้างทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับ Chemtrail ก็คืองานวิจัยตัวนี้ปี 2016 โดยทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเออร์วินนะครับเขาได้ไปสอบถามความเห็นของนักเคมีบรรยากาศและธรณีเคมีเกี่ยวกับความเป็นไปได้การมีอยู่ของโครงการฉีดพ่นสารเคมีในชั้นบรรยากาศขนาดใหญ่และเป็นความลับนะอย่างชื่อภาษาอังกฤษที่บอกว่าเป็น A Secret Large Scale Atmospheric Spraying Program นะหรือเป็นตัวย่อว่า SLAP SLAP ที่แปลว่าตบนั่นเอง <laughs> อันนี้ก็ ชื่อตัวย่อของภาษาอังกฤษนี่เขามีอะไรน่าสนใจนะ อันนี้ก็ย่อมาเป็น SLAP จริงๆก็คือเนี่ย Secret Large Scale Atmospheric Spraying Program นะครับไม่ได้เรียกไปตบตีใครนะแต่นี่เป็นตัวย่อของชื่อโครงการเขาเขาไปถามผู้เชี่ยวชาญเลยว่ามันเจอหลักฐานอะไรบ้างไหมนะครับว่ามันมีการจงใจใส่สารเคมีไปในเครื่องบินแล้วปล่อยออกมา ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย มีหลักฐานนะส่วนใหญ่ก็เป็น no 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 หมดนะ ซึ่งในบทคัดย่อของเขาเนี่ยเขาก็อธิบายความสำคัญของงานวิจัย อันนี้ว่าทำไปเพื่ออะไรเขาบอกว่า ไปถามประชาชนเนี่ยในอเมริกานะมีถึง 17% นะที่เชื่อว่าน่าจะมีโครงการนี้อยู่นะครับ การพ่นสารเคมีในชั้นบรรยากาศเนี่ยนะก็เลยมีการถามผู้เชี่ยวชาญนะผู้สันทัดกรณีว่าตกลงเนี่ยมันมีหลักฐานไหมนะถามคนที่อยู่ในวงการเลยนะ ในบรรดาผู้เชี่ยวชาญ 77 รายนะครับ มีอยู่ 76 รายที่บอกว่าไม่พบหลักฐานที่เชื่อว่ามีการจงใจสร้าง Chemtrail ในสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่สำคัญคือ 1 รายยังอาจจะเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ ยังมีคำถามบางอย่างที่ตอบไม่ได้นะแต่ 76 จาก 77 รายเนี่ยเขาบอกไม่พบหลักฐานว่ามีโครงการอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ ซึ่งในบทคัดย่อเนี่ยเขาก็มีการยืนยันด้วยว่าเป้าหมายของการนำงานวิจัยอันนี้มาเผยแพร่เนี่ย ไม่ได้อยู่ที่การโน้มน้าวให้คนที่เชื่อเรื่อง Chemtrail อยู่แล้วให้เปลี่ยนใจนะครับ เขายืนยันนะจุดประสงค์เนี่ยไม่ใช่ไปเปลี่ยนใจคนที่เชื่ออยู่แล้ว เพราะว่าคนเหล่านี้ ต่อให้เอาข้อมูลอะไรมาอธิบาย ก็จะมีการปฏิเสธหลักฐานโต้แย้งทฤษฎีของตัวเองอยู่เช่นเดิมนะครับอันนี้ไม่ใช่เป้าหมายหลัก เป้าหมายหลักก็คือการสร้างแหล่งข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นกลางนะและสามารถให้ข้อมูลเพื่อการอภิปรายต่อสาธารณะได้นั่นเอง อันนี้คือเขาห่วงคนทั่วไปนะ ว่าเวลาจะมีการโต้แย้งเรื่องนี้จะได้มีหลักฐานในการใช้อภิปรายในสาธารณะนั่นเองนะครับ นี่คือจุดประสงค์การวิจัยครั้งนี้ก็เป็นการยืนยันนะว่า ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ Chemtrail ไม่มีอยู่จริงนะฮะเป็นสิ่งที่อ้างขึ้นมาเท่านั้น อย่างน้อยการสอบสวนทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่พบหลักฐานว่าจะมีการจงใจนะครับเอาสารเคมีไปใส่ในเครื่องบินแล้วไปแพร่ในชั้นบรรยากาศไม่มีนะครับ ที่เราเห็นนี้นะตามวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า Contrail ก็คือการควบแน่นของสิ่งที่ออกมาจากไอพ่นแล้วกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งที่เรามองระยะไกลก็คือเป็นเมฆจากหางเครื่องบินนั่นเองนะครับ